หนึ่งสมองสองมือและหัวใจของเรา ครอบครัว CBMC
แผนเก้าข้อเนี่ยแยกส่วนแล้วมีสามส่วน หนึ่งถึงสี่ คือแผนการตลาดนะครับ ห้า หก แผนงานและแผนคน เจ็ด แปด เก้า เป็นแผนทุน เมื่อวานนี้เราประสบปัญหากันเรื่องแผนการตลาด เราจึงมานัดคุยกันในวันนี้เพื่อแก้ไขปัญหาของเมื่อวานนะครับ การตลาดสี่ข้อเนี่ยก่อนที่เราจะทำเราต้องรู้จักตนเองก่อน รู้จักตนเองหมายความว่าอย่างไร เราต้องทราบจุดแข็งของเรา ทราบจุดแข็งของสินค้าของเรา เพื่อจะทำจุดแข็งของเราเนี่ยให้เป็นจุดขาย ถ้าเราทราบจุดแข็งของเรา เราก็จะทำจุดแข็งของเราให้เป็นจุดขาย เพื่อให้กลุ่มเป้าหมาย พอใจในสินค้าของเรา แต่ถ้าท่านใดยังไม่ผ่านกระบวนการ CBMC เนี่ย ท่านจะมองจุดแข็งของท่านว่าโอ้ของเรานี่ดีเหลือเกิน ดีมาก เอกลักษณ์อัตลักษณ์พร้อมต้องโดนใจลูกค้าแน่ๆ เอาแล้วทำไมขายไม่ได้แล้วครับ นี่แหละครับ เราอย่าไปเข้าข้างตัวเองว่าอุ๊ยของเราดี เรามีจุดแข็งนั่นโน่นนี่ เราต้องทำจุดแข็งของเราให้เป็นจุดขาย เพราะจุดขายนี่แหละ คือความพึงพอใจของลูกค้าเขาถึงจะซื้อ ถ้ามันโดดเด่นแตกต่างโดนใจด้วยความพึงพอใจของลูกค้าได้ เราขายได้แน่นอนนะครับ มาเข้ากันเรื่องหัวข้อที่หนึ่ง จุดขายครับ หรือที่เรามามาใช้กันคำว่าเสน่ห์นะครับ หัวข้อที่หนึ่งประกอบด้วย ข้อหนึ่งเสน่ห์ของสินค้าของท่าน โดนใจ โดนใจเหมือนที่ผมพูดมาสักครู่เนี่ย โดนใจกลุ่มเป้าหมายไหม มันมีจุดขายไหม ไอ้จุดแข็งของเราเนี่ย เราเราทำให้เป็นจุดขายได้ไหม ถ้ามีจุดขายโดนใจก็คือ ต้องมีเอกลักษณ์เฉพาะสินค้านั้นๆนะครับ สินค้านั้นต้องมีตัวตน มีเอกลักษณ์เฉพาะสินค้านั้นๆนะครับ คือความโดดเด่น ความแตกต่างก็คือสินค้านั้นๆต้องมีอัตลักษณ์ของชุมชนนั้นๆนะครับ ชุมชนนั้นๆมีภูมิปัญญาสาขาใดๆ สาขานี้กี่กี่สาขา ไอสินค้าเราไปตรงกับสาขาไหนของชุมชนนั้นๆนะครับ จึงจะโดนใจใคร ไอ้โดนใจ ใครเนี่ยเขาผู้นั้นคือใครเขาอายุเท่าไหร่ เขาประกอบอาชีพอะไรเขานิสัยอย่างไรเขามีรสนิยมแบบไหน จบข้อหนึ่งครับ ข้อหนึ่งเสน่ห์ของสินค้า สินค้ามีเอกลักษณ์อย่างไร ตามตัวตนของสินค้านั้นๆข้อที่สองสินค้ามีอัตลักษณ์อย่างไรตามวิถีของชุมชนนั้นๆถ้าจะประกอบด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านเข้าไปก็ได้ยิ่งดีแต่ถ้าประกอบแล้วเอาไม่อยู่ประกอบปัญญาสากลเข้าไปด้วยยิ่งได้ดีมาก โดนใจใคร โดนใจใครคนที่อายุเท่าไหร่อาชีพอะไรนิสัยอย่างไรมีรสนิยมแบบไหน ข้อที่สอง ผมขยับข้อสองแล้วนะครับ ข้อที่สอง และคนที่โดนใจ เราเมื่อสักครู่เนี่ยอยู่ที่ไหน นะครับข้อที่สอง กลุ่มลูกค้าเป้าหมายเราอยู่ที่ไหนค้นหาให้เจอครับ การค้นหาให้เจอผมได้ไปไล่อ่านคร่าวๆของผู้เรียนมาแล้ว โดยรวมก็คือ ใช้ ห้าจี แต่ในข้อที่สองนี้ผมขอให้แยกเป็นสองประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งการสร้างรายได้ให้กับเราอย่างชัดเจนในชุมชน ก็คือค้นหาลูกค้าหน้าร้านภายในชุมชนด้วย จะทำยังไงพี่ๆไปคิดกันเอาเอง การค้นหาหน้าร้าน ปากต่อปาก การบอกเล่า หรือป้ายโฆษณาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ ในชีวิตจริง ที่ผู้เรียนทำมาค้าขายอยู่ชีวิตจริงนะครับ ส่วนประเด็นที่สองก็คือใช้ปัญญา ห้าจี ในการ สืบค้นหากลุ่มลูกค้าเป้าหมายซึ่งก็ตอบกันมาชัดกันหมดแล้วก็ตอบไปได้เลยครับว่าจะตอบยังไงไอ้ ห้าจี ที่เราใช้ประโยชน์ในการค้นหาข้อสองจบข้อสองครับข้อสองคือการค้นหากลุ่มลูกค้าเป้าหมายข้อที่สาม การสื่อสารการตลาด สื่อสารการตลาดก็เหมือนกับข้อสองเมื่อกี้นี่ครับสื่อสารยังไงในประเด็นที่หนึ่งมิติแรกให้ คนในชุมชนรับทราบเพื่อสร้างรายได้ในชุมชนหน้าร้านหนึ่งแห่งสื่อสารอย่างไรให้คนภายนอกชุมชนรับทราบเพื่อสร้างรายได้อีกทางหนึ่งในภายนอกชุมชน จบข้อสามครับ ข้อที่สี่ เปิดปิดการขายรักษาแบรนด์ นะครับหรือที่เราเรียกกันว่าบริการหลังการขาย เราจะเปิดการขายซึ่งนำจุด แข็งซึ่งแปลงมาแล้วเป็นจุดขายในข้อที่หนึ่งมาให้กลุ่มเป้าหมายในข้อที่สองซื้อเราได้อย่างไร ย้อนไปที่สองครับ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายในชุมชน เราก็สื่อสารทางวาจาว่าสินค้าเรามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวยังไง มีอัตลักษณ์เฉพาะตัวยังไง มีความจำเป็นที่จะต้องกินยังไง หรือจะใช้ยังไง หรือบริการยังไง ให้มันมีเสน่ห์มากที่สุด ทำยังไงให้จุดหนึ่งเนี่ย ข้อที่หนึ่งเนี่ย จากจุดแข็ง มาเป็นความพึงพอใจของลูกค้าเป้าหมายที่จะซื้อเรา ซึ่งเรียกว่าจุดขาย เปิดการขายจบครับ มาปิดการขาย เมื่อลูกค้าเป้าหมายตอบรับการซื้อสินค้าเราตามเอกเอกลักษณ์และอัตลักษณ์แล้ว เราจะปิดการขายยังไง เขาซื้อเราแล้ว เมื่อเขาซื้อเราแล้ว เราแถมให้เขาบ้างสักสักนิดได้ไหม แถมอะไรล่ะ แถมชุดความรู้ไหม หรือว่าแถมของที่เราขายไหม หรือว่าแถมของข้างเคียงที่เราขายเข้าไปให้มองเป็นของเรานี่มีคุณค่าด้วย ได้มากด้วย มีแถมอีก หรือของเรานี่มีคุณค่าด้วย ได้มากด้วย มีความรู้แถมให้ด้วย แถมอะไรก็ได้ในมิติของการแถม หรือจะมีมิติอื่นอย่างไร คิดเอาเองครับ ในการปิดการขาย เมื่อปิดการขายได้แล้ว เราจะต้องมีการส่งของ ส่งของภายในชุมชน จะส่งยังไงก็เห็นตามความเหมาะสม ว่าเราจะส่งกันยังไงภายในชุมชนของเรา ในหมู่บ้าน ในหมู่บ้านของเราไล่ไปถึงในระดับอำเภอของเรา ส่งภายนอกอำเภอ ภายนอกจังหวัด เราจะทำยังไงที่เราจะส่งของไปได้ ก็อย่างที่ทุกท่านตอบกันมารถบริการขนส่งมากมาย หรือไปรษณีย์หรืออะไรผมไม่กล่าวอ้าง ก็ลองไปดูกันว่าขนส่งอันไหนที่กลุ่มลูกค้าเป้าหมายพอใจนะครับ ไม่ใช่เราพอใจนะครับ ที่กลุ่มลูกค้าเป้าหมายพอใจ เมื่อส่งของไปแล้ว เราจะเก็บตังค์ยังไง เน้นย้ำที่กลุ่มลูกค้าเป้าหมายพอใจนะครับ ไม่ได้เอาความสะดวกของเรานะครับ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายต้องสะดวกนะครับ เมื่อเก็บตังค์แล้ว เราจะบริการหลังการขายยังไง เพื่อให้เขาติดใจซื้อซ้ำบอกต่อ และเราจะมีรายได้เพิ่ม เพิ่มอย่างต่อเนื่อง และเพิ่มเป็นทวีคูณจากที่เขาติดใจซื้อซ้ำบอกต่อนะครับ เราก็ลองคิดกันเอาว่าเขาซื้อของเราไปเนี่ย เราเราจะทำยังไงดีด้วยมิตรสัมพันธไมตรีแบบบ้านนอกเราที่ทำให้เขามีความรู้สึกดีๆ ถ้าพื้นฐานเมื่อสิบปีที่แล้วคือการโทรศัพท์ไปพูดคุยหลังจากที่ขายเสร็จ ถ้าพื้นฐานเอาปีนี้จากที่เรียน CBMC มาก็คือ โทรไลน์เข้าไปแล้วไปเพิ่มมูลค่าสินค้าที่เราซื้อที่เขาซื้อเราไปให้มองเหมือนสินค้าเรามีมูลค่าสูงสุด การที่จะมีมูลค่าสูงสุดได้ก็คือ ความเชื่อครับ เขาต้องมีความเชื่อจากการกินการใช้และบริการของเรา ถ้าเขามีความเชื่อแล้ว ติดใจซื้อซ้ำบอกต่อแน่นอนแน่นอนครับ เราเพียงแค่โทรไปหรือด้วยวิธีการสื่อสารใดๆก็ได้ เพื่อไปเน้นย้ำความเชื่อที่เขาได้สัมผัสแล้วกระตุกกระตุ้นเติมเต็มว่าเออใช่นี่หว่า เห็นไหมครับ จบสี่ข้อการตลาด เรื่องแผนการตลาด ข้อที่ห้าข้อที่หกเป็นเรื่องแผนคนและแผนงานนะครับ มาดูแผนงานในข้อที่ห้ากัน ข้อที่ห้าในหัวข้อคือเรื่องเพิ่มรายได้ขยายกิจการทำยังไงให้เราเพิ่มรายได้ขยายกิจการได้ เหตุผลก็คือเมื่อเราทำการตลาดได้ดีแล้ว เรามีลูกค้าติดใจซื้อซ้ำบอกต่อแล้ว ตอนนี้เงินจะไหลเข้ากระเป๋าเรา ไหล เลือกเอานะครับว่าจะให้ไหลแบบไหน ไหลเป็นประจำไหลต่อเนื่อง ไหลแบบทวีคูณ แต่ข้อห้าถูกออกแบบมาว่าให้เงินไหลเข้าแบบทวีคูณ มาดูข้อห้าครับว่าเราจะต้องทำอะไรอะไรกันบ้าง ในหัวข้อการเพิ่มรายได้ขยายกิจการ ห้าจุดหนึ่ง สำคัญยิ่งซึ่งเราจะต้องทำเลย แล้วเราก็ทำมาแล้วในข้อหนึ่งคือการตลาดทำการตลาดให้ละเอียดอ่อนมากกว่าที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่ตามบริบทของตนเอง โดยเน้นความพึงพอใจของกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเป็นหลัก ไม่ใช่เราเป็นหลักนะครับ ข้อที่สองเสน่ห์ของสินค้าของเรา เพิ่มมันมาอีกให้มากกว่าที่ผมพูดไปสักครู่นี้ในข้อที่หนึ่งโดยเน้นบริบทของตัวเราเป็นหลัก และความพึงพอใจของลูกค้าเป็นหลักเช่นกัน ข้อที่สามการนำสินค้าตัวอื่นที่เรามีมาขายพ่วงกันกับสินค้าหลักของเรา ซึ่งมีเสน่ห์ตามความพึงพอใจของกลุ่มลูกค้าเป้าหมายอยู่แล้ว เราก็คิดมาให้ได้เหมือนกับที่ผมเคยกล่าวไปว่าผมขายไก่ต้มน้ำปลาผมก็เอากล้วย เอามะละกอ แล้วก็เอาสิ่งผักที่ผมมีในครอบครัว แล้วก็ไปเอาสินค้าของลูกกลุ่มในชุมชนมาวางขายเพิ่มเติม นี่แหละครับ คือการขายสินค้าพ่วง หรือการขายสินค้าเพิ่มเติม ซึ่งกลุ่มเป้าหมายต้องการอยู่แล้ว ข้อที่สี่ผลิตสินค้าตัวใหม่ เราก็พยายามคิดว่าถ้าเราจะผลิตสินค้าตัวใหม่เพื่อให้มันรายได้เพิ่ม เราจะทำยังไงที่ผลิตแล้วไม่กระทบต่อฐานการผลิตหรือทุนการผลิต ผลิตได้สอดคล้องกับสินค้าหลักและสินค้าพ่วงที่เรานำมา เราก็จะได้ตังค์เพิ่ม และข้อสุดท้ายในข้อห้าคือการเอาสินค้าเพื่อนมาขาย ไอสินค้าตัวไหนที่สอดคล้องของกินของใช้และบริการยกมาได้ทั้งหมด ผมยกตัวอย่างเช่นว่า เมื่อสักครู่ผมขายไก่ต้มน้ำปลาผมก็ไปเอาสินค้าเพื่อน ซึ่งกล้วยมะละกอมะม่วงอะไรสารพัดซึ่งในชุมชนมีหรือภายนอกชุมชนมีก็ได้เอามาวางขายด้วย นี่คือการเอาสินค้าเพื่อนมาขาย ในกรณีที่ของกินเรานำมาขายได้ ของใช้ที่มีอยู่ เราก็เอาของเพื่อนมาขายได้ โดยที่เราไม่ต้องยกของใช้นั้นมาเลยก็ได้ แบบผมผมเอาของใช้คือซุมไก่ชนของเพื่อนมาวางขาย เพื่อนเอามาขายให้ลูกละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ผมก็ขายสองร้อยผมก็ได้กำไรแล้วเห็นไหมครับ ในเรื่องของการบริการเอาสินค้าบริการของเพื่อนมาขายด้วยก็ได้ เพื่อนทำรีสอร์ทเพื่อนทำส่วนเรียนรู้ หรือเพื่อนมีอะไรก็ป้ายมาปักไว้ในร้านของเรา เราก็จะได้สินค้าที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้และบริการเข้ามา เห็นไหมครับ เมื่อเราสามารถทำข้อห้าคือแผนแผนแผนงานได้นะครับ รายได้เราก็จะเพิ่มเป็นทวีคูณตามมิติ มาดูข้อหกครับ ว่าแผนคนมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง แผนคนในข้อหกก็คือนำกิจกรรมหลักในข้อห้าเนี่ยมาแตกย่อย เป็นกิจกรรมที่เราต้องทำให้ให้ข้อห้าประสบความสำเร็จและเป็นยังไงล่ะ มาดูกันครับ ข้อหกเราทำกิจกรรมอะไร เราก็มาดูว่ากิจกรรมย่อยนั้นน่ะ เราต้องมีขั้นตอนทำยังไงบ้างให้กิจกรรมหลักประสบความสำเร็จ เช่น กิจกิจกรรมหลักปลูกผัก กิจกรรมย่อยมีอะไรบ้าง ไถแปลง ปลูกผัก ดูแลผัก แล้วก็นำผักมาขาย จบแล้วครับเนี่ย ข้อหกกิจกรรมย่อย แล้วก็ติดตามใส่เข้าไปว่าใครเป็นคนรับผิดชอบ เมื่อใครรับผิดชอบงานนั้นก็จะจะจะเสร็จสมบูรณ์ตามที่เรากำหนด แล้วก็เสร็จเมื่อไหร่ เราก็ใส่เข้าไป ใช้ทุนอะไรเราก็ใส่เข้าไปเนี่ยครับ ข้อหกแต่กิจกรรมย่อยจากกิจกรรมหลักจบ ข้อเจ็ดไอกิจกรรมหลักในข้อห้าแล้วมาแต่กิจกรรมย่อยในข้อหกเนี่ย ใช้อะไรทำถ้าทำด้วยหนึ่งสมองสองมือ เราก็จดไว้ว่าทำด้วยหนึ่งสมองสองมือในข้อเจ็ดยกกิจกรรมนั้นมาเลย ยกกิจกรรมในข้อที่หกนั้นนะมาวางในช่องในในข้อที่เจ็ดว่ากิจกรรมนี้ทำด้วยหนึ่งสมองสองมือ เช่นอ่าปลูกผักทำด้วยหนึ่งสมองสองมือก็ยกมาวางไว้ ข้อที่แปดภาคีเข้ามาช่วย ก็ยกกิจกรรมย่อยในข้อที่หกมาวางทั้งทั้งประโยคเลยในที่ข้อแปดเช่น เกษตรมอบเมล็ดพันธุ์ให้ในกิจกรรมย่อยในข้อที่หกก็ยกกิจกรรมย่อยในข้อที่หกทั้งประโยคนะมาวางในข้อที่แปดแล้ววงเล็บว่า เกษตร ข้อเก้า ข้อเก้านี่สำคัญมากก่อนที่จะปล่อยให้หลุดพ้นไปถึงข้อเก้าได้ขอให้พี่ๆทุกท่านทำในข้อเจ็ดด้วยหนึ่งสมองสองมือให้เห็นภาพ เมื่อข้อเจ็ดทำมาได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อที่แปดภาคีก็จะเสียบปลั๊กเข้ามาช่วยเมื่อภาคีเสียบปลั๊กเข้ามาช่วยเราก็จะอาจจะทำงานได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราทำงานได้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรที่ภาคีช่วยไม่ได้เราช่วยตัวเองไม่ได้แล้วเราอาจจะฟักตังค์แค่สิบบาทจากเงินหนึ่งร้อยบาทแต่กิจการเราได้กำไร แบบเป็นทวีคูณคิดดูเงินไหลเข้าขนาดไหนครับ จบเรื่องเก้าข้อ มาเรื่องห้าช่อง ห้าช่องก็คือนำข้อห้า มาใส่ตารางห้าช่องนำข้อห้าและข้อหกข้อเจ็ด แปด เก้าที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้มาใส่ห้าช่อง ตารางห้าช่องมีส่วนประกอบคือช่องที่หนึ่งกิจกรรมหลักในข้อข้อที่ห้ายกมาวางเลย อ่าช่องที่สองกิจกรรมย่อยในข้อที่หกยกมาวางเลย ช่องที่สาม ใครรับผิดชอบหาตัวตนคนรับผิดชอบ มาใส่หน่วยงานไม่ต้องมาใส่นะครับเอาชื่อคนที่รับผิดชอบเพียวๆนายนั้นนามสกุลนี้มาใส่เพราะถ้าเกิดเขาทำงานไม่เสร็จเราจะได้ติดตามเขาได้และเปลี่ยนคนทำงานได้นะครับ ช่องที่สี่เสร็จเมื่อไหร่กำหนดเวลาเสร็จให้เฉพาะเจาะจงช่องที่ห้าใช้ทุนอะไรถ้ากิจกรรมย่อย ที่เราทำนั้นเราเห็นแล้วว่าตอนที่เราทำเก้าข้อมันอยู่ในช่องที่ ในข้อที่เจ็ดใช้ทุนหนึ่งสมองสองมือใส่เลขเจ็ดเลยครับ ถ้ากิจกรรมนั้นมันอยู่ในข้อที่แปดหยิบเลขแปดมาใส่เลยครับ ถ้ากิจกรรมนั้น มันอยู่ในข้อ ที่เก้าใช้เงินหยิบเลขเก้ามาใส่ในช่องทุนเลยครับแต่ถ้าเกิดกิจกรรมที่ใช้หนึ่งสมองสองมือด้วยใช้ภาคีมาพร้อมกันเลยปุ๊บก็ใส่เลขเจ็ดบวกเลขแปดวงเล็บกศนหรืออะไรที่มาช่วยก็ใส่ไปถ้ากิจกรรมนั้น ทำด้วยหนึ่งสมองสองมือและเงินด้วยก็ใส่เลขเจ็ดบวก เลขเก้าพร้อมจำนวนเงิน จบเก้าข้อห้าช่องฉบับเร่งด่วนครับเชิญครับใครมีข้อซักถามผมจะใช้เวลาซักถามไม่เกินสามนาทีครับ
ร่วมกันปลดปล่อยพลังงานแฝง ซึ่งเป็นจุดแข็งของเราคนบ้านนอก ให้เป็นพลังงานที่สร้างสรรค์ด้วยกันนะคะ